สวัสดีครับวันนี้ Terbikeshop นะครับผมวันนี้เราพามาชมรถเข้าใหม่นะครับนั่นก็คือ Kawasaki Z400 ปี 2021 นะครับตัวนี้จะเป็นตัว SE นะครับเป็นตัวท็อปแล้วนะครับผม ไปดูกันดีกว่านะครับ คันนี้นะครับเปิดราคาเงินสดอยู่เพียง 129,000 บาทนะครับออกรถต้นๆฟรีดาวน์นะจ๊ะมา ดูกันดีกว่า SE นะครับมีข้อแตกต่างจากตัว Standard ยังไงนะครับตัว SE เขาจะมีเรื่องของชุดแต่งมาให้แล้วนะครับจากโรงงานเลยนั่นก็คือเป็นชิวหน้าแต่งนะครับมีชิวหน้านะครับมีกาดหม้อน้ำนะครับผม มีกันล้มนะครับอันนี้จะเป็นของที่เขาติดมาจากโรงงานนะครับคันนี้ครับ ปี 2021 ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะครับแดงโครงแดงนะฮะดำโครงแดงกันนะเห็นไหมสีเขาจะเป็นสีโครงแดงหมดเลยนะครับถอดแบบมาจากรุ่นพี่เลยนะครับนั่นก็คือเจ้า Z900 นะครับผม ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัว standard จำไม่ได้ว่า มีอกมาให้หรือเปล่าแต่ตัวนี้เขามีอกมาให้ด้วยนะครับ เห็นไหมเขามีอกมาให้ด้วยนะฮะอกเป็นสีแดงนะครับผม ต่อนะครับตัวนี้ก็ มีมาให้แล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นท่อนะครับของอะไรเอ่ยนะดิโบโลนะฮะเป็นตัวนี้เป็นท่อแท้นะครับ ท่อดิโบโลแท้นะราคามือหนึ่งนี่เอาเรื่องอยู่นะฮะเรื่องของแท้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าแท้ไม่แท้นะครับแต่ผมของแท้ไว้ก่อนนะครับ คันนี้ก็จะเป็นทรงแบบเดิมๆนะครับผมมีท้ายเดิมมานะครับ ดูยางครับยางแบบเหลือ พร้อมใช้งานมากๆนะครับโซ่สเตอร์พร้อมใช้งานแบบสุดๆนะฮะ ถ้ามันขาดก็ น่าแหละครับมันขาดฮะ คันนี้นะครับตัว SE เขาก็จะมีการลอยถังมาให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นการลอยถังติดมาจาก ศูนย์หรือว่าโรงงานเลยฮะเห็นปะ ติดมาครบ เบาะตัวนี้นะครับ แบบ2ตอนนะครับสามารถถอดได้ครับเปลี่ยนเป็นตูดมดก็ได้นะฮะ ตูดมดตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่า ตัว SE เขามีมาให้มานะผมไม่แน่ใจนะครับก็ถามคุณถ้าใครรู้ก็ บอกมาได้นะครับไม่เสียหาย ครับแสดงความคิดเห็นกันมาได้ครับ ไม่ต้องห่วงครับผมขยี้แน่นอน หยอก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 มาดูดีกว่าครับรถปี 2021 นะครับผม ปี 21 แต่วิ่งมาเพียง 6,995 กิโล เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่านะครับผม เสียงของท่อดิโบโล นะฮะเอกลักษณ์ของเขาจะเป็นยี่ห้อนี่ฮะเป็นรูปดวงตานะครับ เสียงของตัวเพียงนะครับผม ตามสไตล์ของคาวาซากินะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องตัวเดียวกับ นินจา 400 นะครับมาเปิดให้ฟังกันดีกว่า เสียงแน่นเนาะ แน่นจัง นะครับ เครื่องของตัวนี้นะครับ Ninja ไอ้ Z400 เนี่ย จะเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับ Ninja 400 นะครับ แต่เขาจะเปลี่ยนในเรื่องของอัตราทดภายนอกและภายในนะฮะให้มันมีแรง torque เพิ่มมากขึ้นนะครับ บิดมันมากขึ้นนะฮะตัวนี้เหมาะมากเลยนะครับ ในการเอาไปขี่ทริปนะครับ แล้วก็ ขี่ใช้ในประจำวันนะครับ มันขับขี่ง่ายมากรถค่อนข้างที่จะเบานะครับผม คอมไปดูนะครับสูงผมสูง174นะครับผม สูง150ก็ขี่ได้นะเอาตรง นะครับดู เบาะค่อนข้างที่จะเตี้ยนะครับ อันนี้ไม่มีการโหลดอะไรมาทั้งสิ้นนะครับ เป็นรถแบบเดิมมีของแต่ง มาจากศูนย์แล้ว แล้วก็มีท่อแต่งมาให้ด้วยครับเซฟคอนนะครับ ขาถึงพื้น คนสูง150ผมว่าก็ขี่ได้นะ ขี่ง่ายด้วย เพราะค่อนข้างรถมันค่อนข้างที่จะเตี้ยนะครับ เห็นไหม ขี่ง่ายนะครับ ถ้าสนใจรถนะครับ Z400 ปี 2021 ไมล์โคตรจะน้อยคันนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจนะครับ Terbikeshop นะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการออกรถหรือข้อมูลต่างๆได้เลยนะครับผมเบอร์ขึ้นอยู่หน้าเพจร้านแล้วนะครับ แล้วก็เรามี YouTube ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของร้านเรากันด้วยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย ผมขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม